R สามห้า เดี๋ยวซ่อมเอาให้เต็มมัน ไม่เดี๋ยวไปซ่อมข้างล่างหน่อย ต้องจ่ายเพิ่มอะไรมาบ้างอ่ะ ดูไม่ค่อยออกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงแรง เฮ้ยแรงแรง เฮ้ยแรงแรง ขนาดยังไม่เบรกบูทนะ เด้งเนินแรงจัด หรือกูหรือกูมโนไปเองวะ เดี๋ยวลองเบรกบูทดิ เฮ้ย ไม่ใช่นะ กูเบรกบูทไม่ติดหรือเปล่าวะ แล้วเนี่ยนะผมกดเบรกบูทไม่ติดครับมันดู แป๊บนึงนะครับขออีกเทค อืม นี่ไงไปแล้ว ไม่กดง่ายขึ้นปะ น่าจะกดง่ายขึ้นปะวะ ลองดูสิ เออเบรกบูทง่ายกว่า เอ้ยเบรกบูทง่ายขึ้นแล้วปะ อุ้ยคันนี้แม่งปีศาจจัดเลยว่ะ โห สบายอ่ะ ใครนั่งขับคันนี้นั่งเบรกบูทอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจหลุดอ่ะ โอ้คันนี้เบรกบูทอย่างง่ายอ่ะ โอ้แล้วเลี้ยวสามห้าสามร้อยห้าสิบเลี้ยวอยู่อ่ะอันนี้เลี้ยวไม่คมเองครับ อุ้ยอุ้ยกอดกอดมันควรตันสองร้อยอ่ะเอ้ยมันควรตันสามร้อยห้าสิบอยู่แล้วล่ะ ไอ้เหี้ยถ้าไม่ตันก็นั่นอ่ะ ทะลุโลกอ่ะ เอ้ยทำไมผมเปิดหลังรถสามห้าไม่ได้วะ บ้าเหรอ โอ้ยชีวิตไอ้เหี้ย ห่วย ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมกูโง่จังวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูโง่จังวะ คนดูครับบอกผมดีครับทำไมผมโง่จังครับ โยโยโย โอ้โหมันมองโบจัด โว้ยไม่ได้มองเลยคนดูไม่เตือนวะ ไอ้เหี้ยไม่ได้มองอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่เตือนอ่ะไม่เตือนอ่ะเอากูถามคนดูอ่ะไม่เตือนอ่ะ ไม่ของแต่งมันมีแค่มันมีแค่นี้เนี่ย R สามห้าเอ้ยกูเอากูเอา R สามห้าไปเปลี่ยนสีดีกว่าคนดูไม่ได้มันถอนตังค์ไม่ได้ไม่หรอกวะใช่ป่ะ เขาบอกว่ามันถอนตังค์ไม่ได้เนี่ย ถอนได้ป่ะวะ สามพันเก้า เอ้ยถอนไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่งไม่ได้เสียใจด้วยนะครับผม ดีนะกูยังมีตังค์พอพาวอยู่ เทลเฟซไอจีเล่นไม่ได้เหรอวะเป็นไรครับไอจีล่มเหรอคนดูเฟซไอจีมันล่มเหรอ โอ้ย พูดถึงกันซูป้าไม่ก็ ซูป้าก็อยู่หมันแล้วอะ ให้กับซูป้าอุ้มคือตอนนี้กูว่าก๊อตอะ วันนี้บอกว่าซูป้ามันก็พอแล้วอะสำหรับอุ้มอะ ก๊อตอะ ใช่เหรอเฟซล่มเหรอ เออคนดูครับไม่มีไม่มีโซเชียลแป๊บเดียวไม่ตายหรอกครับ เราก็แค่กลับไปยุคมนุษย์หินน่ะ ขนาดยุคมนุษย์หินเรายังอยู่กันได้เลย เราไม่มีโซเชียลแป๊บเดียวเราไม่ตายหรอกครับ อย่าครับเราอย่าเป็นเด็กติดเกมครับ เห็นดูดูผมนี่ นั่งฟาร์มในเมืองเนี่ย ผมไม่ได้เล่นเกมนะครับผมทำงานนะครับ หาเงินมาดันซื้อรถซื้อของนะครับหาเงินมาดันอาวุธนะครับจะได้มีอาวุธกับเขาบ้าง แล้วก็มีรถประมูลครับมีรถในเกม อย่างที่ตัดอ้อยพูดนะครับ เว้ย ไม่ได้เบรกบูทง่ายสั่นเลยว่ะ ไม่ได้เบรกบูทง่ายสั่นเลยว่ะ เคยครับยุคหินนะยุคฟินโตนอ่ะ เบรกบูทง่ายสั่นเลยว่ะ โห โหคันเฮียนี่อย่างเกียนอะ เกียนอะเกียนเลยอะ บอสขับตอนนี้น่าบอสน่าจะชอบอะ นรกทางตรงอะคันนี้ แต่ตัวยาวอยู่นะ ตัวโมเดลรถอะยาว เหมือนขับเรือหางยาวอะ อุ้ย ตอนนี้เหมือนขับเรือหางยาวอ่ะคนดูโคตรแรงอ่ะ ดูดิ ผมเลี้ยวผมผมเลี้ยวเนี่ยความเร็วแบบ ต้องเลี้ยวดีๆว่ะ ฝีมืออ่ะถ้าเลี้ยวอ่ะ แบบไม่ต้องเบรกอ่ะ โหคันนี้คันนี้กูให้ก๊อตสุดในเมืองเลย ยังไม่ลองคันอื่นไงกูให้คันนี้ไปก่อนเลยแหละ บอสขับสี่ร้อยมันไปถึงสี่ร้อยหรอวะ นอกจาก นอกจากมันไอเนี่ย มันล็อกอ่ะ มันล็อกสามห้าไม่หรอคนดูมันไปสี่ร้อยได้ไงวะ มันถึงหรอวะ อุ้ยแบบกูไม่ติด เฮ้ยอันนี้กูโง่ เนี่ยผมเบรกบูทมันก็ตันนะ ผมเบรกบูทสองรอบมันก็ตันอ่ะ คันนี้โมเดลยังไม่เสร็จเหลือเดินไฟท้ายพ่นเม็ดสีใหม่แจ่มๆสีสปอยเลอร์บวกฝากระโปรงบวกล้อโอ้โหย โหแต่ละคันละเอียดจัดนะครับคุณดู ไม่แปลกนะครับทำไมประมูลถึงต้องเลื่อนเป็นเวลาสามเดือนนะครับ คือในแต่ละเดือน ดูทรงน่าจะอัพรถทำรถทำนู่นทำนี่อ่ะ ยากนะครับปั้นโมเดลเนี่ย เว้ย อยากเปลี่ยนสีว่ะแต่แม่ง ธนาคารมีปัญหาดิตอนเนี้ย ถอนเงินไม่ได้ โอ้ย เออเสียงท่อ ก็จ่ายทำไงอะเสียงท่อ เสียงท่อทำไงอะ โอ้โหเหี้ยเงินนี้สุดจัด เอาเหี้ยค้างเลย ไต่ขอบโอ้คันนี้ไต่ง่ายจัดเลย อ่าเที่ยวจ่ายหนี้แทนบอสเหรอโอ้โหไว้ก่อนนะครับไว้ก่อนเลยครับ กูจ่ายกี่เดือนนะครับหนึ่งหมดอ่ะสองร้อยเอ็มอ่ะ มึงให้กูจ่ายกี่เดือนนะครับ คันนี้ไต่ง่ายด้วย คุณดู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 คันนี้มันไต่นะ ดูดิแค่นี้ก็ไปละ เผลอๆเป็นทางต่างระดับอย่างเงี้ยมันยกล้อข้ามไม่ได้ด้วยผมไม่ได้โม้นะครับดูนะครับ เดี๋ยวมันยกล้อข้ามไม่ได้นะครับนี่ไงเป็นไงกูบอกแล้ว นะดู ปึ๊บ ไปดิลูกรัก เฮ้ย ลูกรัก ไม่เอาอย่างนี้ เออเนี่ย ได้ครับได้ได้คันนี้ได้ครับ ไต่ข้างปุ๊บนี่ข้ามไปปุ๊บนี่ได้หมดคันนี้ all in one อู้แต่อยากลองไอ้แปดหกอ่ะมันมาจากเรื่องไอ้เนี่ยการ์ตูนอ่ะใช่ไหมครับจ่าย ไอ้มันมาจากเรื่องการ์ตูนอ่ะไอ้คันแดงๆอ่ะแปดหกอ่ะ น่าลองอยู่นะ อุ้ยเนื้อ เนื้อไม่มีไอ้เหี้ยสวยดิ เฮ้ยซีวิก เป็นไงเสีย เสียมีเนื้อป่ะเสียเสียเสียมีมีเนื้อไหมสองสามไอ้ตุ้ยสองสามเก้า
ผมผมผมมีแต่ช็อกโกแลตอ่ะ
กินได้ไหมมันเพิ่มอาหารไหม หอที่มันเพิ่มอาหารมันมีไหม เออข้ามบึงข้ามน้ำทะเลอ่ะ ก็จ่ายทำไมเปิดหลังรถไม่ได้อะครับก็จ่าย เป็นที่ผมหรือเป็นที่อะไรเนี่ย
มาใกล้ๆหน่อยมันไม่ไปสองสามเก้า
สองสามเก้า เออมาจากเรื่อง F M F Ghost อ่ะใช่ไหม M F Ghost
มันสองทีมั้งน่าจะเต็มเลย
อุ้ยใช่หรอมาเล่ามาจากไหนอะเสีย
สอยดาวไงหมดไปทั้งสิบเอ็มได้ช็อกโกแลตมาสามสี่ร้อยอัน
เป็นไงเป็นไงแม่เป็นไงเป็นไงรถรถเป็นไง
ก็ดีดีขึ้นนะผมว่าขับง่ายขึ้นลองดูดิ
ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็อย่างที่เขาบอกแหละต้องรอโมเดลแหละ
ไม่ได้ไปไป รอรีรีอ่ะ
ต้องรอรี remap ใช่ ขับง่ายขึ้นกว่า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 
เนี่ยดีขึ้นแล้วเนี่ยรู้เลยเออมันดีขึ้นแล้วเลยเนี่ย
ดีขึ้นใช่ไหม เออ นั่นแหละเดี๋ยวรอ remap เรื่องความเร็วมันยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่เรื่องความเร็วกลางเวลาเหินเหินเห็นปะเหินปุ๊บแล้วมันจะแบบเหมือนรถจะเอียงอ่ะเหมือนคุมอากาศอากาศยากแต่ว่ารอรอ remap แหละไม่ไม่แจ้งแล้ว
ฮะ เออแต่แต่ดีดีขึ้นปกติมันเลี้ยวเลี้ยวยากเนี่ย
เออดีขึ้น ใช่เลี้ยวแล้วมันสะบัดเลยรถมันเหมือนแบบคุมง่ายขึ้นไหม
แต่แบบนี้ก็โอเคละ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม โอเคแล้วเดี๋ยวผมแจ้งเปลี่ยนเสียงเขาหน่อยเสียงมันออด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 
เออเสียงมัน นิ่มไปเหรอ
ใช่มันทำให้ดูไม่ค่อยแรง
เออเสียงมันนิ่มไปอ่ะลองขับ อา สามห้า เสียงโคตรลั่นอะปวดหูมากเลย
เออ
หูอื้ออะ
ผมเดี๋ยวผมส่งเสียงให้เขาแล้ว โอเคแล้ว ต้องโอเคแล้วแหละเกรงใจเขาปรับหลายรอบ <laughs> เออ
โอเคแล้ว
เกรงใจเขา เดี๋ยวรอ remap อะเดี๋ยวเราถามสิทธิ์ประมูลสิทธิ์ remap อีกรอบนึง ไปรี
อย่างเงี้ยแหละเสียพูดไป ห้าสิบแปด เอ็ม ไม่ใช่น้อยๆห้าสิบสาม เอ็ม อ่ะ โอ้ย เราเติมกระชาที่นี่ไงที่นี่เขามี service ดีก็ใช้ไป service เรื่องรถนู่นนี่
โอเคขึ้นไหมโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
โอเคเลยโอเคเลย
เนาะดีกว่าเมื่อรอบรอบที่แล้วโอเค อันนี้คือเขาปรับมาบ้างแล้วเขาปรับไปแล้วนะแต่มาช่วงแรกๆนี้ขับไม่ได้เลย ความเร็วความเร็วไม่ได้เลย
แบบนี้ดีขึ้น ดีขึ้นแล้ว ก็จ่ายบอกเสียดายทำไมเล่นมาตั้งนานกว่าจะได้เงินประมูลรักษาสิทธิ์สิ คนคนคนทำรถอ่ะ
อ๋อ
นู่นอ่ะก็ไปทุกวันอ่ะ ไปจนกว่าจะรำคาญอ่ะ
ไม่ไม่เกรงใจเขารำคาญเขารำคาญเอา
นี่ดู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 เสียแล้วขับ อา สามห้า เบรกบูทง่ายก๊อตอ่ะก๊อตอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ใครโดนอุ้มมาเกียนแตกอ่ะคันเนี้ย ก๊อตเลยอ่ะคันเนี้ย อันนี้ครึ่งหลอดนะเสีย
ไม่ใช่ความเร็วมาไวมาก
อันนี้รถครึ่งครึ่งหลอดอ่ะ
เอาง่ายๆเลยรถมันมันไม่ค่อยลอยอ่ะเข้าใจไหมเวลามันโดนเนินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันดูดวืดเหรอ
ปุ๊บมันไม่ค่อยลอยใช่ แต่ถ้าซีวิกมันจะแบบกระเด้งเนินอ่ะมันลอยลอยขึ้นนิดนึงมันก็เลยแบบความเร็วมันก็เลยดูตกตก
แค่เที่ยวนั่งเฉยๆก็รู้แล้วว่ารถคันนี้ดีหรือไม่ดีจริงครับ
ได้เปลี่ยนเสียงหรือเปล่า
เปลี่ยนเสียแต่ ช่างหาเสียงไม่เจอมั้ง เสียงปวดหูจัดเลยว่ะ
ผมมันมีพวกแบบพอดเสียงอะไรอยู่นะ
เออซีวิกซีวิกเสียไต่ได้ปะ
ใส่ได้ใส่ได้ครับใส่ได้ใส่ใส่ง่ายเหมือนกัน ไม่แรงนะเนี่ยแรงเลยใช่ดูดิ
แรงแรงแรง แล้วแล้วเวลาเบรกบูทอ่ะเวลาเราวิ่งสามห้าหรืออะไรเงี้ยแล้วลองเลี้ยวดูอ่ะ
ออกมาแค่เนี้ย
เลี้ยวอยู่เลย วิเสียเสียเบรกมุดแม่นอย่างกูอีกมั้ยเนี่ย เสียแม่งเบรกบูทแม่นกว่ากูอีกมั้ยเนี่ย
แรงเลยนะ
แรงแรง ไม่แต่มันดีดีตรงเลี้ยวด้วย
แรงเลยแรงเลย
ไต่ได้ด้วยไต่แบบผิวจัดอ่ะ โหเสียแม่งเล่นทางนี้เลยว่ะ เสียแม่งเอาทางนี้เลยว่ะ
รถมันคุมง่ายด้วย หมายถึงว่าคุมกลางอากาศอะไรประมาณนี้ เวลารถอ่ะเวลารถลงมันไม่ค่อยไต่ง่ายเลยเหรอ กระแทกคือติดเลยเหรอ
ใช่กระแทกติดเลย แต่คันนี้เบาต้องต้องแบบ
เป็นทุกคันแหละไอ้เลี้ยวเลี้ยวแบบเนี้ยไอ้มาแรงๆไอ้เลี้ยวมันเถอะเลยนะ
อืมต้องไอ้นี่นิดนึง
ไม่แต่ดีนะเห็นไหมรถรถรถพอรถมันแบบคุมง่ายมันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ดูดิ
คันนี้เลี้ยวเลี้ยวชิวอ่ะดูดิฮะ
อุ้ยโอ้โหขอโทษครับ
โทษครับโทษครับโทษครับขอโทษครับ
โทษครับโทษครับพี่ชายขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้แล้วแข็งด้วย
แล้วอะไรอ่ะไม่ได้ซีวิกเสียได้ยังแข็งกว่าลองชนป่ะเพราะซีวิกเสียแข็งกว่าป่ะ
ถ้าพอๆกันเลย ไม่ไม่ไม่พอกันเลย พอกันตอนตอนแรกอะมันเบามันบางมากตอนแรกคันหลังชนโอ้โหอย่างบางเลย ชนห้าที
ไม่รถรถเสียมันไม่ได้หมายถึงหลอดนะหมายถึงโมเดลรถอ่ะมันแข็ง
อ๋อ
เออแบบชนมันไม่ค่อยกระดิกอ่ะ
มันติดพื้นหรือเปล่าอู้แต่ผมว่าแรงมากเลยเนี่ย
เลี้ยวก็ชิลเลยอะ
ดูดิเลี้ยวง่ายด้วย ผมว่ามีติดสาม
เบรกบูทเบรกบูทง่ายด้วย
ใช่มีสิทธิ์เนี่ยนะวิ่ง เขาโกงแล้วสมราคา
ไม่แต่เขาบอกว่าก็นะโกงแต่ว่าไม่น่าจะของสกอตดีสุดมั้ง แปดหกอ่ะ ไอ้คันเสียงแดงอ่ะ
แปดหกเหรอ
ไอ้คันเสียงแดงอ่ะ
แปดหกใหม่อะนะ บี อาร์ แซด เหรอหรือว่าโตโยต้าแปดหก
โตโยต้าแปดหก
โมเดลเดียวกันปะใช่
ไอ้ตัวสีแดงอ่ะ
แปดหกใหม่เนี่ยล่าสุดปัจจุบันเล็กๆอ่ะ
ใช่ไอ้ไอ้ที่สกอตได้อ่ะ
อ๋อ น่าจะผิวอยู่ตรงมันก็ผิวแล้วอ่ะ
ก็มันมาจากเรื่องมันเรื่องไอ้นี่เลยอ่ะไอ้การ์ตูนอ่ะ กำลังฮิตฮิตเลย
โอ้ยแรงเลยนะเดี๋ยวดูยืนพื้น
ขับติดใจอ่ะคันเนี้ย
เออ สองร้อยเอ็มมาเนาะ
โอ้โหเอาเอสองร้อย M อ่ะ ขับซูเปอร์ดีกว่าสิบ M แพงว่ะ
ถือว่าแรงกว่าใช่ไหม
ไม่มันจะมันไม่ได้แรงกว่าหรอกแต่ว่ามันก็ขับได้อ่ะสิบ M
แต่ความเร็วยืนพื้นมันไล่ๆกันแต่ว่ามันเบรกบูทง่ายเฉยรถมันไหล
ใช่
มันถือว่าถ้าถ้าแบบขับในเมืองอะไหลไหลยาวๆเลยสองห้าสามห้าสองก็ขับเลยเนี่ย
ไม่แต่ถ้าวัดวัด เค อาร์ ที่วิ่งเส้นเบรกบูทจริงๆอะคันเนี้ยตามคนตามยากเพราะมันเบรกบูทง่าย
ใช่ใช่ แต่เบรกบูทเนี่ยมาแป๊บเดียวมาติดติดละแป๊บเดียวติด
มันได้ทุกเนินอะ
แล้วรถมันคุมง่ายด้วย
มันเด้งเนินอะ
ผมว่า เออมันเลี้ยวง่ายไง
เนี่ยเสียเราเอาซีวิกมาชนกันดิ เพราะว่า ซีวิกเสียไม่ไม่กระเด็น ลองเดี๋ยวลองขับมาดิ แต่มึงว่ามึงว่ามึงว่ารถใครกันปรับแล้วแบรี่ ดีจัดอะ ดีจัดอะ ล้อซีวิกชนกับเสีย ไม่เดี๋ยวลองลองลองชาร์จแล้วมาชนกันอะเสียไปรอฝั่งนู้นเลย เว้ยเสียกระเด็นออกมา
กระเด็นดิไม่กระเด็นได้ไง
อะไรวะตอนแรกรถเสียอย่างแข็งเลย
มันไม่แข็งหรอกเราขับมามันแล้วแต่มุมผมว่า
ใช่เหรอตอนนั้น
ใช่มันแล้วแต่มุม
ไม่ชนด้านข้างอะ
จนด้านข้างมันก็แข็งดิ รถมันไอ้เนี่ยรถมันติดพื้นอ่ะ
ตอนนั้นไม่ชนอะไรวะแม่งแข็งจัดเลยอะ
มันแล้วแต่มุมแล้วแต่มุมถ้าแบบโดนจังหวะมุมจังหวะแบบมันมาบักบักอย่างเงี้ยมันก็ชนแข็งกัน
เดี๋ยวลองลองอีกรอบเลยชาร์จมา เห็นป่ะรถเสียไม่แข็ง ซีวิกอะแข็งจริง
ติดพื้นไง
เออมันมันแข็งจัดเลยซีวิกอะ
ใช่มันมันมันหนึบไงมันติดพื้น
เอาไปบัฟมันน่าจะเกรียน
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกผมว่า